ปัญหาค้างคาระหว่างสหรัฐกับตุรกี กรณีตุรกีจัดหาระบบขีปนาวุธ S-400 จากรัสเซีย ซึ่งเป็นภัยคุกคามโดยตรงต่อ F-35 ตอนนี้ปัญหาดังกล่าวได้คลี่คลายลงไปเรียบร้อยแล้ว แม้จะไม่เป็นที่ถูกใจทั้งสองฝ่าย แต่ถือว่าดีกว่าปล่อยให้ค้างคากันต่อไป สุดท้ายอาจสูญเปล่าไปก็ได้นะครับ บทสรุปของเรื่องนี้คือ ตุรกีเตรียมผสานระบบ S-400 ส่วน F-35 จะเปลี่ยนเป็น F-16 แทน ย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ ตุรกีเข้าร่วมการเป็นหุ้นส่วนในการพัฒนา F-35 จนนำไปสู่การสั่งซื้อ F-35A จำนวน 30 ลำ โดย 6 ลำแรกถูกผลิตออกมาในปี 2019 เมื่อตุรกีประสบความสำเร็จในการจัดซื้อ F-35 จึงเดินหน้าโครงการจัดหาระบบป้องกันภัยทางอากาศ Patriot จากสหรัฐ แต่ปัญหาก็เกิดขึ้นจากจุดนี้ เมื่อสหรัฐไม่อนุมัติการขายระบบ Patriot ให้แก่ตุรกี ตุรกีจึงหันไปจัดหา S-400 ของรัสเซียมาแทน เงื่อนไขระหว่างตุรกีกับสหรัฐจึงเริ่มขึ้น โดยถ้ามี S-400 สหรัฐจะไม่ส่งมอบ F-35 ให้ตุรกี และถ้าอยากได้ F-35 ตุรกีจะต้องไม่มี S-400 แต่แล้วตุรกีก็เมินเฉย เรียกร้องให้สหรัฐส่งมอบ F-35 ให้ตามสัญญา หรือไม่ก็คืนเงินทั้งหมดมาให้ตุรกี แต่สหรัฐก็ไม่ได้ส่งมอบ F-35 หรือคืนเงินให้แต่อย่างใด ล่าสุดสหรัฐเสนอทางออกของปัญหานี้ให้แก่ตุรกีพิจารณา คือจำนวนเงินในการสั่งซื้อ F-35 เปลี่ยนไปเป็น F-16 บล็อก 70 จำนวน 40 ลำ พร้อมการอัปเกรด F-16 รุ่นเก่าของตุรกีอีก 79 ลำ แทนการคืนเงินมูลค่า 1,400 ล้านดอลลาร์สหรัฐ และตุรกีเองก็ไม่มีทางเลือกต้องยอมรับข้อเสนอแต่โดยดี เมื่อทางออกถูกแก้ไขแล้ว ตุรกีไม่รอช้าเดินหน้านำระบบ S-400 มาประสานระบบป้องกันภัยทางอากาศซิปเปอร์ของตุรกี ผ่านระบบควบคุมและสั่งการฮาคิม 100 ที่พัฒนาโดยอาเซลแซน บริษัทสัญชาติตุรกี ช่วยให้ตุรกีมีอิสระในการป้องกันประเทศ รักษาสมดุลความสัมพันธ์กับมหาอำนาจจากตะวันออกและตะวันตกได้ S-400 เป็นระบบอาวุธปล่อยนำวิถีต่อต้านอากาศยาน ใช้ขีปนาวุธ 4 แบบครอบคลุมทุกระยะยิง ได้แก่ ขีปนาวุธ 9M96E ระยะยิง 40 กิโลเมตร ขีปนาวุธ 9M96E2 หรือ 9M96 ระยะยิง 120 กิโลเมตร ขีปนาวุธ 40 N6DM หรือ 40 N6E3 ระยะยิง 250 กิโลเมตร และขีปนาวุธ 40 N6E ระยะยิง 400 กิโลเมตร นอกจากระบบขีปนาวุธแล้ว ตุรกียังมีเครื่องบินขับไล่ F-16CD บล็อก 30 บล็อก 40 และบล็อก 50 ที่ผลิตในประเทศโดยบริษัท TAI ซึ่งมียอดรวมการผลิตเข้าประจำการในกองทัพอากาศตุรกีจำนวน 232 ลำ และอีก 46 ลำ มีการผลิตขายให้แก่กองทัพอากาศอียิปต์ด้วย ล่าสุดมีการเดินหน้าเจรจาขอซื้อยูโรไฟเตอร์ไทฟูนอีก 40 ลำด้วยนะครับ และมีแนวโน้มว่าน่าจะผ่านได้ไม่มีปัญหา รวมทั้งการวิจัยและพัฒนาเครื่องบินขับไล่ล่องหนของตุรกีเอง คือโครงการเครื่องบินขับไล่ยุคที่ 5 คาน ที่จะมีคุณสมบัติในการล่องหน มีความอเนกประสงค์ และมีความเหนือกว่าทางอากาศ ทำการบินครั้งแรกไปแล้วเมื่อ 21 กุมภาพันธ์ 2024 เครื่องบินขับไล่คาน มีลำตัวยาว 21 เมตร ปีกกว้าง 14 เมตร ใช้เครื่องยนต์ F110 GE 129 จำนวน 2 เครื่องยนต์ ทำความเร็วสูงสุด 1.8 มัค เพดานบิน 55,000 ฟุต ก็น่าชื่นชมสำหรับกองทัพอากาศตุรกีนะครับ พยายามพึ่งพาตนเอง เพื่อความเป็นอิสระในการใช้งาน ซึ่งหากเครื่องบินขับไล่คานผลิตออกมาใช้งานจริงวันใด ตุรกีก็จะได้ไปยืนแถวหน้าในฐานะมหาอำนาจทางทหารของโลกก็เป็นได้นะครับ